มาเลย กระหล่ำไปต่อ อุ๊ย ดอกนี้ โห ยิ้มโชว์กล้องเลยหวานเจี๊ยบ ได้มา800 บาทนะ กระหล่ำเข้า ไอ้แม่ย้อย เบ็ด5บวกมา820นะฮะ โอ้โห เพื่อนๆ หวานเจี๊ยบเลยดอกเดียว ไอ้แม่ย้อย ไปกันต่อฮะ ถ้ากับทุน50ตอนนี้บวกมา 3,000
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับผมจ๊อดบ้านโป่งอีกเช่นเคยนะฮะ และเหมือนเดิมเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะ ผมก็อยากจะขออนุญาตนะฮะ แนะนำกลุ่มไลน์ทางด้านขวามือสักนิดนึงนะจ๊ะ ก็เป็นกลุ่มไลน์ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อให้เพื่อนๆ FC เข้ามาพูดคุยกันนั่นเองนะจ๊ะ ว่าเกมไหนมันแตกดีนะครับ เกมไหนมันไม่แตก เกมไหนควรไปเล่นตาม หรือไม่ควรไปเล่นนั่นเองนะจ๊ะ และที่สำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยนะฮะ ภายในกลุ่มนี้มีกิจกรรมแจกทุนฟรีทุกวันเลยนะ แบบที่ผมเปิดอยู่ด้านขวามือนี้เลยนะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์หรือร่วมเล่นกิจกรรมนี้นะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ปักหมุด ด้านล่าง ได้เลยนะ ไปฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้อยู่กับน้องกิเลนอีกเช่นเคยนะครับผม กับทุน50 บาท เสียงดูแหบๆนิดนึงนะเพื่อนๆ <sighs> ไปเติมได้เบ็ดบาท50ทีฮะ หมุนออโต้ไป ขออนุญาตจุดบุหรี่แป๊บหนึ่ง10มา ไหลไปฮะ มาดิ ไหลต่อครึ่งหน้า โอ้โห ดอกนี้เจไปตามติดๆ เรียบร้อยครับผมเข้าฟรี ดอกนี้ได้มา26 บาทแถมเข้าฟรีอีกนะเพื่อนๆ มาว่ะ วันนี้จอร์จมาจัด แปะหมุนกันคูณ2นะครับเพื่อนๆ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ถอนกี่บาทนะครับ บวก1สปินมา เคเข้าฮะ ขอเจแถว2 เจไม่มาครับ โอ้โห รอบนี้เจมาฮะ อีก3ทีสุดท้ายเพื่อนๆเพิ่งได้มาแค่เท่าไหร่เอง2ทีสุดท้ายครับ ทีสุดท้าย โอ้โหเพื่อนๆ ได้น้อยแล้วเนี่ย10 บาทเอง ค่าฟรีทั้งทีโอ้โห ไหลไปเรื่อยๆครับ กระหล่ำไป เจมาเคลงมาต่อมาดิ คิวตามไปติด10แถว3สวยครับ ไหลไป อ๋อยังไง scatter จะแก้มือหรือเปล่าถุงทองไหลไปครับ ขอ10แถว1ก็ได้10ไหล เอแถว1มาไหมเรียบร้อยครับผมไหลต่อแถมเข้าฟรีด้วยนะฮะ scatter ลงเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ บวก1คูณ1 8หมุนก็คูณ2เหมือนเดิมเลยนะ แต่รอบนี้ขอดีๆอ่ะ รอบที่แล้วได้มา10 บาทเองเพื่อนๆ โอเคไป โอ้โหเจไม่มาแถว1เจไหลครับ ขอเคแถว1ได้ไหม อุ้ยหน้าหาย สี่ดีสุดท้ายฮะ ทำไมมันนิ่งจังวะเพื่อนๆคิวไป ถุงทองไว้ครับคูณ9เจไหลต่อฮะ มาเด้ ไหลต่อ มาเด้ เจไปอีกอุ้ยรอบนี้ส่งดีมาเด้10ต่อ3มาเปล่า เคไหลครับขอ10ต่อ3 10ไม่มา แต่ไม่เป็นไรครับดอกนี้ได้มาเกือบ100นะ100นึงเลยแหละ101 บาทนะครับเบ็ดบาท เอาเรื่อง รางวัลรวมประมาณ105 บาทนะครับ ไปกันยาวๆเพื่อนๆ <coughs> คิวไป10ไปต่อครับมาดิ เคตามไปติดๆมาดิ ได้มา31 บาทนะเพื่อนๆ ใช้ได้นะครับใช้ได้ ถ้าเสียงไมค์ผมเบาไปคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ตอนนี้บวกมา220แหละ หลายป่ะ ขอ10แถวหนึ่ง10ไม่มาเฮ้ย10มา scatter มาด้วยนะ ยังไหลนอกไม่หยุดครับ ได้เหมือนเดิมเลย8หมุน ก็คูณ2เอ้าไม่ใช่ดูผิด6หมุนก็คูณ4ครับ เฮ้ยมาว่ะ ขอแตกหนักๆอะรอบนี้ตัวคูณเยอะ ได้บวก2สปินมาครับ เคไป เจไหลครับ หมดหน้าไปดิ A แถว3 A ไม่มาแต่ K มาว่ะ A กับ10ตามไปติดๆฮะ มาเด้อุ้ยดอกนี้เยอะจัด มาเด้ K ไหลไปอีกฮะ โอ้โห เบ็ดบาทนะครับเพื่อนๆแถมเข้าฟรีเองด้วยนะ ทุนแค่50ตอนนี้บวกมา450 บาทแล้วนะครับ ได้มาทั้งหมด229 บาทดอกนี้ เบ็ดบาทนะฮะ เอาเรื่องจัดๆ โอ้ยฟรีรอบนี้เดือดครับ ได้มา200กว่าบาทนะเพื่อนๆ ไหลไป เคไหลต่อฮะมาดิ ถุงทองมาไหมถุงทอง ถุงทองไม่มาครับ แต่ได้มา39 บาท อีก30หมุนเดี๋ยวเราขึ้นเบ็ดกันดีกว่าเพื่อนๆ เคปกับคิวไป ขอ10แถวหนึ่งสวยครับ ไหลต่อฮะเจแถว3มาเปล่าไม่มาแต่10มา กระหล่ำไหลไป มาดิมาอีก เจแถว3โอ้โห เจก็ไม่มา scatter ก็ไม่เข้านะฮะ แต่ได้มา26 บาท ไหลไปเรื่อยๆเพื่อนๆ เจมา ไปต่อเลย เจแถวหนึ่ง ขอเคแถว2ได้ไหมแม่งไม่ให้ ขออะไรแม่งไม่ให้เลยนะครับ อ้าว เกมเอ๋ยแล้วปะเนี่ย หรือเป็นที่ผมวะ คิวต่อ3 10ไปครับ โอ้วายไม่ไหลเหรอ ไหลไป คิวไปขอเจแถว3 10แถว1ก็ได้10ไหลครับ ถุงทองไหลต่อ ไป ขึ้นเบ็ดดีกว่าครับ ผมขอเบ็ด2สัก30 50ทีแล้วกัน เจไปต่อฮะ ไหลไปจะติด ไปต่อ scatter ลงว่าลงหรือเปล่ายังไง ไม่ลงแต่ A ไหลครับตามด้วย K นะ เพราะเรามี Y 2ตัวนะเพื่อนๆ scatter ต้องลงแล้วแหละ ลงลงลงไม่ลงแต่ถุงทองไหลครับมึงจะลงไหม โอ้โหแม่งไม่ให้ไง 10ไหลไปฮะ เจมา กระหล่ำไป ไปต่อครับ มาดิ เจอหน่อยเจไปอีกรอบ มาดิรัวๆครับ เอแถว2โอ้เอไปมึงไปแถว1ทำไมเนี่ย กวนตีแล้วเนี่ย10ไปฮะ scatter ไม่มาโอ้โห โอ้เจไม่มาแถวหนึ่ง แบบผมเบื่อนะแบบขาแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย เอไป10ต่อ2มาไหม ไม่มาแต่คิวมาครับ ไหลไป คิวไปต่อฮะ มาดิ โอ้โห27 บาทเอง ยังนิ่งอยู่เลยอ่ะ ตอนแรกก่อนเรากดเบ็ด2มีอยู่500นะ นี่เป็นยังไม่ถึง600เลยเนี่ย บ่นปุ๊บมาปั๊บ ได้มา40 บาทนะฮะ ไปเบ็ด3นี่ฮะ เคไปกัดกับดอกนี้ แต่เกือบหมดแผงมาอีก10ไปต่อ เอกระถุงทองไหลฮะเจตามไปติดๆกระหล่ำไม่เข้า กระหล่ำขาแถวหนึ่งเมื่อกี้โอ้โห ไอจอท่อแต่ไม่เป็นไรนะฮะได้มา377 บาท เบ็ด3นะเพื่อนๆก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ทุนแค่50ไปกันต่อ เคไป ไปต่อฮะ มาดิ เฮ้ยรอบนี้มาเดือดรอบนี้มาเดือด โอ้โหเพื่อนๆ พอขึ้นไปสามแล้วเอาจัดๆเลยนะครับ แม่งแตกดีว่ะ ได้มา366 บาท ไปกันต่อครับเพื่อนๆ ตอนนี้บวกมา 1,300 บาทแล้วนะครับ ทุนแค่50เท่านั้น เดือดจัดๆนะฮะ ว่าไม่ได้จริงๆ ไปดิ เคไหลต่อฮะ ตามด้วย10ก็เอะ คิวไป มาดิ มาดิ โอ้ยเดือดเกิน ทำไมพอขึ้นไปสามแล้วแม่งแบบแตกเอาแตกเอาเลยวะ คิวอู้หมดหน้าครับดอกนี้ บอกคำเดียวว่าหมดหน้า เอไปต่อฮะ เออีกรอบไปดิ โหยเดือดเกินเพื่อนๆ ดอกนี้ได้มา327 บาทนะครับ ดูดพอร์ตแป๊ะ บวกมา 1,700 แล้วว่ะ แม่งมาว่ะ ไปกันต่อฮะ เอไป คิวไปต่อครับ ตามด้วย10เจตามไปติดๆ10แถวหนึ่งมาไหม ขอ10แถวหนึ่ง แม่งไม่ให้เราอ่ะ ได้มา84 บาทนะครับ เจไป ไปปะ ไปต่อไป เอมาครับ75 บาทนะเพื่อนๆ10ไหลไปฮะ ครึ่งหน้าไปเลย ไปเบ็ด5สัก30ทีครับเพื่อนๆ ไหลไปฮะ คิวไปต่อครับ ไปอีกรอบมาดิ มาดิโอ้โหเบ็ด5เดือดสัตว์ คิวตามไปติดๆนะ โอ้โหเพื่อนๆดอกนี้ได้มา534บาทนะครับเบ็ด5มาจัดนะไปกันต่อฮะ ทุนแค่50บาทเองนะเพื่อนๆตอนนี้บวกมา 2,300 บาทแล้วนะครับ โอ้จุกๆไปกันต่อรัวๆฮะ10ไหลไป เจไป ไหลไปต่อครับ10ไหลไปฮะ มาเลย กระหล่ำไปต่ออุ๊ยดอกนี้ โหยิ้มโชว์กล้องเลยหวานเจี๊ยบ ได้มา800บาทนะ กระหล่ำเข้าไอ้แม่ย้อย เบ็ด5บวกมา820นะฮะโอ้โหเพื่อนๆหวานเจี๊ยบเลยดอกเดียว ไอ้แม่ย้อย ไปกันต่อฮะ ถ้ากับทุน50ตอนนี้บวกมา 3,000 นะเพื่อนไล่เบ็ดเดือดๆเลย โอ้โห งั้นพอก่อนนะเพื่อนๆขอถอนเลยแล้วกันนะ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุน50แตกมา 3,000 มันหมาย
รับชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการรีวิวเกมในคลิปถัดไปนะครับ